ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ข่าวค่ำวันนี้เนี่ยเราอยากจะเจาะเกี่ยวกับเรื่องของเสาไฟกินรีหน่อยนะฮะคุณผู้ชมน่าจะทราบกันดีเพราะว่าตอนนี้ตรวจสอบกันทั่วประเทศบรรดาเสาไฟที่สร้างเป็นรูปต่างๆไม่ว่าจะเป็นกินนารงกินนารีปลาหมึกปลาบึกอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยนานาสัตว์เนี่ยนะฮะแต่ว่าล่าสุดคุณทราบไหมครับว่าวันนี้มีการประชุมสภาอบตราชาเทวะ แล้ววันนี้อบตราชาเทวะประชุมกันสมาชิกเขาโหวตเนี่ยอนุมัติเงินอีกหกสิบแปดล้านบาทถามว่าเอาไปทำอะไร คุณคิดไม่ถึงหรอกครับว่าเขาเอาไปทำเสาไฟกินนารีเพิ่มฮะ เขาไปติดเสาไฟกินนารีเพิ่มเนี่ยเจ็ดร้อยยี่สิบล้านคุณดูนะครับนี่คืองบเพิ่มเติมของอบตราชาเทวะในวันนี้อนุมัติงบ หกสิบแปดจุดสี่ ล้านบาทติดตั้งเพิ่มเจ็ดร้อยยี่สิบต้นเฉลี่ยต้นหนึ่งคือ เก้าหมื่นห้าพัน บาท วันนี้ยังจะกล้าติดตั้งเพิ่มแสดงว่ามั่นใจมากว่าตัวเองนั้นจัดซื้อจัดหามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายจริงๆเอาแต่เอาเถอะ ผมเชื่อเหลือเกินว่าแม้ว่าจะอ้างว่าขั้นตอนในการจัดซื้อจัดจ้างมันถูกกฎหมายก็ตามแต่วันนี้ถ้ามาซ้ำสองแบบนี้รบกวนแล้วครับหน่วยงานภาครัฐไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็ตามกรมกองไหนก็ตามกระทรวงไหนก็ตามตรวจหน่อย ว่าขั้นตอนถูกต้องแต่มีอย่างอื่นที่ไม่เหมาะสมหรือเปล่า นี่คือองค์การบริหารส่วนตำบลนะฮะหน่วยงานเล็กมากอ่ะแต่ว่าทำไมมีงบประมาณมากมายมหาศาลแล้วเอาไปใช้อะไรขนาดนี้ทำไมต้องการไฟส่องสว่างขนาดนี้เอาไปดูรวมๆหน่อยครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยประมาณสักปีหกสองถึงปีหกสี่อบตราชาเทวะนั้นมีเสาไฟทั้งหมดเท่าไหร่ ระหว่างปีหกสองถึงปีหกสี่ไม่นับงวดนี้นะติดตั้งไปแล้ว หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ต้น พูดง่ายๆว่าอยู่บนสถานีอวกาศมองลงมาเห็นอบตราชาเทวะนะสว่างโอ้โห อะไรมันจะสว่างทองไปถึงขนาดนั้นนะ แล้วเขาบอกว่าที่ต้องสร้างเยอะขนาดนี้เพราะว่าเป็นความต้องการของประชาชนอยากจะให้อบตราชาเทวะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมันมีอะไรให้เที่ยวในอบตราชาเทวะ หรือว่าเป็นเพียงแค่ที่ตั้งของสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็เลยกลายเป็นด่านหน้าคนร่อนลงมาแล้วต้องเห็นกินรี กินรี Welcome to Thailand อย่างนี้แหละฮะ มันไม่น่าจะใช่แบบนั้นหรือเปล่าต้องตรวจสอบนะผมสนับสนุนให้ตรวจสอบอีกตรวจสอบแล้วก็ตรวจสอบอีกแล้วติดถี่เหลือเกิน งบประมาณทั้งหมดเหล่านี้ที่หมดไปครับมันตกประมาณสักหกร้อยถึงเจ็ดร้อยล้านบาท วันนี้ผมจะยกตัวอย่างคุณผู้ชมว่า ถ้าจะเอาไปใช้ในทางที่เหมาะสมผมรู้นะว่างบน่ะแต่ละส่วนน่ะมันก็แยกกันขาดไม่สามารถเอามาเทียบกันได้แต่ในยามภาวะคับขันเช่นนี้เนี่ยที่เที่ยว ให้เขาไปเที่ยวเหรอจะเป็นที่เที่ยวของเมืองไทยจริงๆเหรอ คือจะเอาจะชูอย่างเดียวเลยคือเสาไฟกินรีแต่ทุกอย่างเละเทะหมดเลยแบบนี้จะเอากันจริงๆเหรอฮะ ดูงบประมาณหน่อยนะ งบประมาณรวมทั้งหมดที่เสียไปในการจัดซื้อจัดหาเสาไฟกินรีฮะ หกร้อยกว่าล้านบาทผมใช้คำนี้หกร้อยสี่สิบสอง ล้าน หกแสนห้าหมื่นบาท งบก้อนนี้เอาไปซื้ออะไรได้บ้างผมกลับมาเน้นที่วัคซีนครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันฮะ งบที่คุณเอาไปทำเสาไฟกินรีเนี่ย ใช้จ่ายให้เป็นค่าร่วมพัฒนาการผลิตวัคซีนแอสตราเซเนกาได้เลยนะฮะ รัฐบาลนั้นใช้งบไปหกร้อยล้าน แล้วเดี๋ยวจะคืน เป็นรูปแบบของวัคซีนแอสตราเซเนกาหกร้อยล้านครับ ถูกเสาไฟกินถูกกว่าเสาไฟกินรีอีกอะ ซื้อซีโนแวคได้ สี่แสนหกหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดส ซื้อโมเดอร์นาได้ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบ โดส เอาไปซื้อไฟเซอร์ได้ เก้าแสนแปดหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบสอง โดส นี่คือจำนวนเงินที่ถ้าแปลงเอาจากเสาไฟฟ้ากินรีเอาไปซื้อวัคซีน เอาไปฉีดคนได้แค่นี้ฮะ เนี่ย กี่แสนโดสน่ะและจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องปวงชนชาวไทยมากขนาดไหนขอให้คุณลองจินตนาการภาพดู รบกวนครับ รบกวนทุกหน่วยงานที่มีโอกาสมีส่วนเกี่ยวข้องในการตรวจสอบการใช้งบครั้งนี้ ใช้ยังไง ให้ถูกต้องและเหมาะสมด้วย ไม่ใช่ถูกต้องก็ถูกต้องแล้วจบไม่ใช่ฮะจะต้องเหมาะสมด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ